หวัดดีจ้าทุกๆคน มื้อนี้ป้าออนี่พามาเก็บหอยแมลงภู่จ้า เป็นล้านๆตัวเลยจ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆ มาจ้า มาเก็บนำกันเด้อจ้าเด้อ
เต็มมือ
เต็มเต็มมือเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิเก็บนำ
เดี๋ยวหนูเป็นคนถ่ายก่อนจ้ะ
ง่ายๆเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องคนไทย พุ่นน่ะ เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาโยนเอาโยนเอา <laughs> ม่วนบ่ม่วนม่วน
มวนมวนมวน เห็นไหม เนี่ย
พี่พี่บ่ได้ไปเก็บเด้อบ่เห็นหม้องนั้นเด้อบ่เห็น
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นหอยหอย
เออ
หอยขมทะเลเนี่ย เนี่ย ตรงสะพานโซนนี้แหละถูกต้องแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่ารูปมันกระหนาขึ้นเห็นโซน
ได้บ่ได้บ่
ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้ดู แต่ว่าตั้งกล้องไว้อยู่
อู้น่าสิได้อยู่แล้วกี้
น่าจะได้ น่าจะได้
โอ้ ตัวบักใหญ่ตัวใหญ่เมื่อกี้ใหญ่แฮง
ตัวใหญ่บ่ ก็รอดูมันก็คงจะโดดมาอีก นาทีที่เท่าไหร่ไม่รู้ บ่ได้เบิง แต่แค่ว่า จับกล้องไว้อยู่นะ แต่เห็นมันบ่พี่เห็นมันบ่ว่าตัวใหญ่มันบ่
อืมเห็นตัวบักใหญ่ ขาว
ปลาคือคือพวกปลาอันนั้นน่ะมันบ่ปลาน้ำจืดนะบ่ หรือปลาโทดเหรอ
จักบ่น่าสิแม่นนะพี่จั่งใดวะ
เขาบอกนากทะเล คืออะไรอ่ะนากทะเลอ่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่รัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่งเด้อจ้าพุ่นน่ะ เนี่ยพุ่น พุ่นตัวหน่วยใหญ่ๆ
Meanwhile, the charred fire scene continues to challenge the
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพุ่นน่ะ
They
ตาสะออนนำบ่
Investigators found that an electrical fault in the entertainment system almost certainly sparked the fire.
เสร็จแล้วก็เอามานึ่งจ้า นึ่งจักประมาณสิบห้านาที หนึ่งจ้าหนึ่งแซ่ผักโหระพาจ้า ได้แล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็ เอามาแกะได้ได้นี่จ้ามาแกะละ แล้วแล้วก็พากันไปชมพระอาทิตย์ตกดินจ้า ไปซอย ซอยพระอาทิตย์ งาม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 จ้า ขอบคุณจ้าที่รับชมรับฟัง ที่เป็นกำลังใจให้ลุงยอนกับป้าออจ้า ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ